สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องปู่ป้าน้าอาทุกท่านครับผู้สนใจในหมากฮอสนะครับวันนี้พบกับ วินมอเตอร์ไซค์นะครับผม มาครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นกับวินมอเตอร์ไซค์บ้างครับง่ายๆกับเบาๆครับ แต่ไม่เบานะครับวินมอเตอร์ไซค์นี่เดินไวมากนะครับผม แล้วก็ เดินได้สุขุมเหมือนกันนะครับผมในแอปหมากฮอสชั้นเทพนี่ครับผม ไปแล้วครับเราขึ้นไปครับผม แทรกเข้าไปครับ มาจะเข้ามากินฟรี เราเข้าไปกินก่อนวินมอเตอร์ไซค์ต่อนะครับผมไม่ไหวเราก็ต้อง ไปครับ ดิ่งเข้าไป ครับ ดูสิว่ามาอย่างนี้จะเอายังไงดีครับ ต่อก่อนนะครับผม ให้วินมอเตอร์ไซค์ต่อจากนั้นเราก็จะฉีกขึ้นซ้ายไปนะครับผม อ่า นั่นแหละครับผม ทีนี้ ก็ยังไงครับไปขึ้นไปครับออกวินมอเตอร์ไซค์มางี้ก็ โอ้โห ไปนะครับก็ฮอตเอากินสองครับผม อ่ากินสอง ไม่เป็นไรครับเราเข้าฮอตเลยครับผม หวังว่าจะดักทันอยู่พอดีนะครับผม ไปครับก็ฮอตตอนนี้ ดักหน้าไว้เลยครับผม เส้นออกนะครับผมสองหนึ่งแน่นอนนะครับผมชนะแน่นอนไปเลยครับผม ขึ้นไปนะครับตามมาขึ้นไป ยังไงดักหน้าแล้วไปครับ ขยับฮอตมาตั้งฐานหน่อยครับผม ขยับไปครับมาฮอตขึ้นไปนะครับ เข้าฮอตสายกลางไปเลยครับผม สกรูถอยมาหน่อยครับผมนะนี่ เรียบร้อยแทรกกลางหรือเปล่าครับไม่แทรกนั้นลงมาที่มุมนะครับผม ไปไหนดีครับ กรรมการบอกว่ายี่สิบห้านาที จะเสมอกันคงจะไม่ถึงยี่สิบสามนาทีนะครับผม แน่นอนถึงตานี้แล้วก็เรียบร้อยครับท่านเวียนเป็น ผู้ พ่ายแพ้ไปครับ กระดานที่สองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม มานะครับผม มาความเดินก่อนเหมือนเดิมไปขึ้นไป มาแทรกทันทีนะครับมันวินต่อออกนะครับผมไปครับสายกลางขึ้นต่อไปอีกนะครับผม ขึ้นเข้าไปอีก หนุนหลังขึ้นไปท่านวินแทรกกินเราหนีไปดีกว่าครับ มาแห่เดินไวมากภาคแทบไม่ทันนะครับไปครับแทรกกินนี้คนละตัวดีไหมคนละตัวปรากฏว่า เอากินตัวนี้ก่อนแล้วก็ให้ต่อมาอีกครับผมไปครับ ทีนี้ ไล่แทรกมาตัวนี้ครับขึ้นไปเลยครับผม ได้โอกาสดีเข้าฮอตเลยครับผม อาจจะกินสองล่มมาตกนี่เราเข้าตัวนี้มาก่อนนะครับแทรกเข้าไปนะครับผม นี่ยังไม่ไหวครับ ยังไม่พ้นสองล่มอีกครับผม ขึ้นท้ายไปครับขึ้นไปนะครับไปแทรกกินเลยนะครับออกคนละตัวเรากินตัวนี้ ตัวซ้ายดีกว่าครับผม ถ้ากินตอนนั้นอาจจะแพ้วินได้ครับไปก็ฮอตครับผม ตัวนี้ก็ อ่ามาเลยให้กินปั๊บเรียบร้อยนะครับยึดสายเส้นนี้เลย ไปนะครับ เส้นสองศูนย์สี่ดักหน้าไปเลยครับแหม คุณจะไปไหนบุรีรัมย์ มาเลยครับสองศูนย์สี่เรียบร้อยครับขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี